พี่น้องมาเก็บผักคะน้าเด้อค่ะวันนี้เด้อ ผักคะน้านะคะ ขึ้นเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยโอ้ยให้ตอมข่อย ขึ้นเองว่าแม่นสวนเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่เขาเจ้าเก็บผลผลิตอีหยังบุไปแล้ว แล้วมันก็ขึ้นเองเนาะค่ะเนาะ หลายค่ะพี่น้องจ้า สิมาเก็บเด้อนี่หลายค่ะ บ่แม่นเก็บเอาไปกินเองดอกพี่น้องสิเอาไป ไปผัดแทนคะน้าเนาะ ให้หลานเด้พี่น้องเด้ บอดงามๆเลย หลายค่ะพี่น้องมาเก็บซอย ข่อยแหน่มามา ซอยกัน เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ มองเก่า แถวเก่าพี่น้องบรรยากาศงามๆ สวิตเนาะ ตอนนี้ก็สองทุ่มเลยพี่น้อง
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.
หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทต่อเดือนเบิ่งพี่น้องข่อยสิพาพวกเจ้าจอดเบิ่งอันนี้เนาะค่ะเนาะ เข้าข้างทาง โอ้ย อ่ะเข้าข้างทางเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง ค่ะ รถก็มาหลายนี่ยามนี่เบิ่งพี่น้องสิให้เบิ่งอีหยังคะ อันนี้เขาเอิ้นว่าต้นบักสาลี่เนาะพี่น้องเนาะต้นสาลี่ ใช่ไหม พี่น้องเบิ่งโลนเต็มหนึ่งเขาเจ้าบ่เก็บ ค่ะ เห็นบ่คะ โลนเต็มหนึ่งนี่ก็เป็นของชาวนาอยู่แถวๆนี้เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่ เจ้าโลนเต็มหนึ่งเต็มพื้นเนาะค่ะเนาะ อ่าสาลี่นะพี่น้อง ก็สิจักบ้านเฮาเอิ้นบักสาลี่เนาะอยู่นี่เขาเจ้าเอิ้นว่าพวกเนาะค่ะเนาะ ค่ะมาดามแจ๋วก็มาถ่ายต้นมันให้เบิ่งเบิ่งเด้อต้นมันพี่น้องเด้ออย่างสูงเลยค่ะ ต้นบักใหญ่เนาะค่ะเนาะก็โลนเต็มพื้นนี่กินได้เด้อพี่น้องนี่ เออลูกใหญ่แหละเก็บเก็บกินได้เด้อนี่เนาะ ถ้าขายอยู่นำอ่าร้านค้าก็สิ ก็สิแพงเติบอยู่เนาะกิโลละ ประมาณสามสี่ห้าแฟงพู้นละสามแฟงสี่แฟงพู้นละพี่น้อง เออสามแฟงสี่แฟงก็เป็นร้อยกว่าบาทบาทเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็พะยางเบิ่งอ่าอยู่ในสวนให้ไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะ ชาวนาสวิต นี่ก็เป็นต้นแอปเปิลพี่น้อง เห็นบ่คะ พาแวะข้างทางบักแอปเปิลก็โลนเต็มพื้นอยู่นี่พี่น้องจ๋าเห็นบ่คะ ข้อยเว้าถึงผู้อันประเทศสวิตเนาะ เว้าเรื่องราวประเทศสวิตให้ฟังก็ พอมาพ้อต้นแอปเปิลต้นอัน ต้นสาลี่ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเราเบิ่งนี่ก็โลนเต็มพื้นอยู่พี่น้องจ๋าบ่มีผู้ใดกินเนาะค่ะเนาะ ก็สิคือบักม่วงบ้านเรานั่นล่ะบ่มีผู้ใดเก็บกินด้วยความที่มันดกมันหยังหลายเนาะค่ะเนาะ อ่ามาดามแจ๋วเอามาให้เบิ่ง บัดตานี้เราก็สิได้ไปต่อ โอ้ย roommate ข้อยคือหาย กลับไปหา roommate ก่อนพี่น้องพู้นน่ะอีกแต่ต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแฟร์มหรือฟาร์มของชาวนานั่นเองเนาะค่ะเนาะ อู้ยกลับไปหา roommate ก่อนพี่น้อง roommate เสีย เออ มันสิค่ำมันสิค่ำทางเมือผู้เดียวก็บ่กล้าขี่เด้พี่น้อง เห็นบ่คะน่ะในในแฟมในฟาร์มเขาเจ้าเนาะค่ะเขาเจ้าก็อ่า เอาหญ้าเป็นก้อนๆไว้เห็นบ่คะเอาไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์เด้อค่ะเด้อพี่น้องเห็นบ่คะค่ะเฮาเว้าฮอดตอนใดบัดตานี้เว้าไปเว้ามาก็ลืมข้อยก็ได้อืมเว้าต่อเว้าต่อบัดตานี้ไปนำหา roommate ก็ roommate เสียโอ๊ยๆอย่าดมเด้อล่ะอ่าก็สิเว้าให้ฟังเนาะว่าค่าครองชีพอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็หลายเนาะค่ะเนาะเงินเดือนขั้นต่ำก็สิประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะขั้นต่ำเนาะเขาปรับแล้วล่ะปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วพี่น้องแล้วก็เอ่อตามกฎหมายใหม่ออกมาเขาก็สิปรับแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็สิมีค่าจิปาถะพี่น้องหลังจากเอ่อเงินเดือนปรับขึ้นค่าประกันก็ขึ้นเนาะค่ะเพราะว่าในสวิตนี่ทุกคนต้องมีประกันผู้ใดเข้ามาอยู่ในสวิตหรือเกิดขึ้นมาเจ้าก็ต้องมีประกันคือประกันค่ารักษาพยาบาลนะคะทุกท่านต้องมีเนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่าเฮาเข้ามาอยู่แล้วอั่นผู้ใดอยู่แบบเถื่อนอยู่แบบแอบๆมันจังบ่ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหากผู้ใดให้อยู่ถูกต้องตามกฎหมายนี่จำเป็นต้องเฮ็ดเนาะค่ะทุกคนต้องมีประกันแม้กระทั่งคนที่เขามาท่องเที่ยวเนาะต้องมีประกันนะคะสมมุติว่าเราเชิญพี่ๆน้องๆของญาติพี่น้องเรามาอยู่ต่างประเทศอยู่สวิตเนาะค่ะเนาะแค่มาเที่ยวเขาก็ต้องหาประกันเลยพี่น้องแต่เอิ้นหาประกันค่ะอ้าว roommate ข่อยเสียอีหลีพี่น้องก็ขี่ไปเรื่อยๆไปนำหา roommate ก่อน <laughs> จมอีกแล้วอันนี้ไร่แครอทเด้อพี่น้องเด้อเขาจะปลูกแครอทเนาะค่ะเบิ่งบรรยากาศเนาะอันนี้เป็นไร่แครอทเนาะค่ะเนาะเอามาให้เบิ่งกันเนาะค่ะผู้ใดบ่รู้จักต้นแครอทพี่น้อง <laughs> จักหน่อยก็สิมารับจ้างถอนต้นแครอทนี่ล่ะ <laughs> หาอยู่หากินไปพี่น้องเอ้ยค่ะม่วนๆจวดๆนำกันไปพี่น้องขี่จักรยานไปนำกันเบิ่งวิวทิวทัศน์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดอีกมื้อหนึ่งออกมาหาอยู่หากินเนาะของมาดามแจ๋วพี่น้องจ๋าออกกำลังกายออกกำลังกายไปนำได้ของกินไปนำจ้ะ พี่น้อง ประเทศสวิตก็เป็นประเทศหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่ค่าครองชีพอย่างแพงเลยอย่างที่เฮาฮู้กันเนาะ เป็นติดอันดับสองอันดับสามพู้นล่ะพี่น้องจ๋า เนาะ ค่าแรงขั้นต่ำก็นี่ประมาณเดือน ค่าแรงขั้นต่ำของคนที่อยู่นี่เนาะก็สิประมาณ แสนสี่แสนห้าขึ้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าค่าครองชีพก็แพง คือจั่งค่าเช่าบ้านเนาะถ้าผู้ใดบ่มีบ้านเองเนาะค่ะเนาะ ก็ ก็เดือนหนึ่งก็สิประมาณพู้นล่ะ เอ่อสี่ห้าหมื่นเนาะ ค่าเช่าบ้านขนาดห้องน้อยๆเด้พี่น้องเออในเมืองแหน่นอกเมืองนอกเมืองมาก็ถูกลงกว่าเก่ากว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะกองฝุ่นกองฝอยข้างทางแนมไปนำเด้อพี่น้องเด้อ มาดามแจ๋วก็ขี่จักรยานมานำ พู้นน่ะ ผู้บ่าวถ่าอยู่ทางหน้า ด่าข้อยอีกซะล่ะ ค่ะก็มาเว้าให้ฟังนำเพราะว่าอยู่ประเทศสวิตเนาะค่ะพี่น้องมันก็ ค่าครองชีพแพงถึงเงินเดือนสิสูงเนาะแต่ทุกคนก็ต้องเอ่อจัดแจงการใช้จ่ายเพราะภาษีก็แพงเนาะภาษีก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า อ่าเงินเดือนไผแพงก็เสียภาษีหลายเนาะเงินเดือนไผถูกก็เสียภาษีน้อย
Je suis arrivé, je suis arrivé jusqu'à là.
ทำไม
Depuis la descente, sans pédaler.
โอ้โอเคโอเคเออนำมานำมาข่อยกำลังบอกกับหมู่อยู่ เออข่อยบอกกับแฟนคลับข่อยอยู่ มาชวนข่อยคุย นี่พี่น้อง ข้างข้างๆมาดามแจ๋วก็เป็นธงทานตะวันเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็ไถนาเตรียมกบใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยใส่ดินแล้วเรียบร้อย เนาะค่ะเนาะ ฝนตกลงมาเขาเจ้าก็สิปลูกพืชผัก ต่างๆเนาะ C'est filmé aussi นะ
Regarde l'autre, sur le vélo, elle filme.
อือฮึ อือฮึ ข่อยมีความสามารถหลายเนาะขี่
J'y crois pas. Elle.
จักรยาน ไปนำข่อยก็
Regarde comme elle a, elle, madame s'est installée.
<laughs>
Ah, j'y crois pas. Tu sais que j'ai un truc que tu peux installer.
เอ้ยทำไมไม่ทำให้มัวล่ะมัวต้องจับนี่ฉับขี่จักรยานมือเดียวนะเนี่ย โอ้ย
Et l'autre.
แต่ว่าเร็วกว่าสิบ่ได้งามปานใดพี่น้อง อะจอดลงใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง
Son vélo, elle raconte sa vie, elle va se casser la gueule dans le champ.
<laughs> เป็นตาซัง ล้มนะแม่เพิ่นว่า ล้มจั่งใดคนมันมีความสามารถปานนั้น นี่ล่ะไปหั่นเอาขึ้นสูงๆเบิ่งก่อนค่ะมันได้ ตะเว็นกำลังสิลับขอบฟ้าพี่น้องจ้าสวยงามอีหลีค่ะ